อยากได้กี่ผ่านลูก
สามผ่านค่ะ
อืม หมดแล้วคำถาม
<laughs> อ่างั้นพร้อมกันไปเลย
อยากได้สามผ่านต้องให้หรือยังให้หรือเปล่าพี่
อ่า นะ
สำหรับลุงโน้ตนะ ผ่าน นี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่
สำหรับป้าสุก็ผ่านเลย
เฮ้ย
สองผ่านก็พอเนาะ พอไหมลูก
เอาจากครูสลาอีกผ่านไหมลูกเอาไหม
เอาค่ะ
พูดขอ
เอาค่ะ
เอา
ขอเลยขอครูสลา
ต้องขอนะครู
ขอเลยลูก
ขอหน่อยค่ะ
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 ขอขออะไรอะลูก
โอ้
ขอข้าวกินหน่อยค่ะ
โอ้
เฮ้ยทีมงาน อะไรวะปล่อยเด็กหิวข้าว โอ้ยบ้ากันไปใหญ่แล้วรายการดังระดับประเทศ
เห็นไหม
ยังยังไม่ได้ทานข้าวเหรอลูกกินข้าวยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอลูก
ยัง
ยัง
โอ้
โถที่
งั้นเอาไปอีกหนึ่งผ่านเนาะเอาไหมครับ
จะเอาพัน
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาผ่านแล้วจะเอาอะไรคะ
จะ จะเอาข้าว ฮะ
ข้าวค่ะ
เอาข้าว
อ่า
อ้าว
เอาข้าวใช่ไหม
ไม่เอาผ่านจะเอาข้าว
เอาข้าว
ลักษณะจะหิวมาก
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูให้ผ่านก่อนถึงจะได้กินข้าวนะลูกเนาะ เพราะหมดแรงพูดแล้ว ผ่านครับ
โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ดูดิ
น้องวาเลนไทน์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสิบหกค่ะ
สิบหก
หก
<laughs>
นะครับ สิบหกแล้ว ครับ
เกิดก็วันที่สิบหกอายุก็สิบหก
เออ
สิบหก
อายุเท่ากับวันเกิดเลย
วันเกิดก็สิบหกกุมภาซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์
อ่า
อายุสิบหกแล้วนะฮะ
สิบหกอีก
ก็ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
อืม
อ่ะ ในเมื่อน้องวาเลนไทน์ขอข้าว
ครับ
มีหรือเราจะใจดำนะครับ
อ่า
อ่ะทีมงานเอาข้าวไหมน้องวาเลนไทน์นะครับ
ครับผม ทีมงานข้าวว่า อ่า
ค่ะ
น่ารักจัง อืม
สามผ่านไม่ต้องการต้องการแค่มาขอข้าว เท่านั้นเอง
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะกลับแล้ว ทำงานแลกข้าวนะครับผม
หน้าเขานิ่งมากเลยนะ
น่ารัก
หน้าเขานิ่ง
อ่ะอาหารที่ชอบคืออะไรครับลูกอาหารที่ชอบคือ
ชอบกินอะไรลูก
หนูชอบกินไก่ทอดค่ะ
อ๋อไก่ทอดไก่ทอดกินดิบ
ไก่ทอด
ไก่
หรือกินสดครับลูก
สดค่ะ
ต้องกิน
ถูกปลูกฝังให้กินอาหารสดๆไปกินดิบเนี่ยปวดท้องได้ สดๆถูกหลักอนามัย
น่ารัก
น่ารัก
อาหารหวานของหวานชอบอะไรคะ
เออ
ชอบน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล นะครับก็
สุดยอด น้ำตาล
อ่ะ
เออก็หวานจริงๆ
ครับผม
<laughs> ของเปรี้ยวล่ะของเปรี้ยว
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่า พิซซ่านี่ต้องทิ้งไว้สักสามวันถึงจะเปรี้ยว นะครับผมส
ต้องเปิดกล่องเปิดกล่องด้วยสามวันเปรี้ยว
สถานที่ท่องเที่ยวที่น้องวาเลนไทน์อยากไปที่ไหนฮะ
เซเว่นค่ะ
เซเว่น นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่ะ พอแล้วสำหรับเบรกนี้นะฮะ